มาหา ของ ไปให้เด็กๆนะคะ ส่งกำลังใจให้เด็กน้อยนะคะ ก็คุณครูติดโควิดนะคะ เดี๋ยวเราก็นำขนมน้ำ ไปแจกเด็กๆ เขาจะได้ไม่หิวจะได้ไม่เหงานะคะ ได้กินเผื่อเขาได้ไปกักตัวนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญด้วยกันนะคะ
อาจมีบางครั้งที่ใจอ่อนแอ พบ
เตรียมแพ็คของให้เด็กพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ ที่ช่วยกันนะคะ คนไทยไม่ทิ้งกัน คุณครูติดโควิดนะคะ เด็กป.4 นะคะ เด็กๆก็ถูกกักตัวที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปให้เด็กๆกันนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีรับทรัพย์กันทุกวี่ทุกวันนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ สมาชิกในกลุ่มแอดมิน ไม่เคยทิ้งกันนะคะ ทุกกิจกรรมขอบคุณจริงๆค่ะ
ลืมคิดถึงคนไกลตัวจมอยู่กับเงามืดสลัว หวาดกลัวไร้แรงสู้ต่อจะทำอย่างไรเมื่อใจมันท้อหมดแรงต้านทาน
แถมแถม น่ารักเอาใช้ได้ต่อได้อีกเวลาไปซื้อของนะเด็กๆนะคะ เอาไว้ใช้ได้อีกน่ารัก ตอนนี้ก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคิดเมนูอาหารว่างให้เด็กๆกันนะคะ ว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรก็กราบขอบพระคุณนะคะ ผู้มีอุปการะคุณนะคะ สมาชิกในกลุ่มนะคะ FC ThaibanTV นะคะ ที่ร่วมกันสมทบนะคะ เพื่อช่วยเหลือเด็กๆ ให้กำลังใจเด็กๆนะคะ ซึ่งคุณครูติดโควิดนะคะ นักเรียนชั้นป.4 ก็เท่าน้องภูนี่แหละ ก็เหมือนเป็นลูกเป็นหลานเรานะคะป.4 เองนะคะ ต้องมาถูกกักตัวที่โรงเรียนก็ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ขนมเด็กๆนะคะ เขาจะได้ไม่เหงา เด็กก็เด็กประถมอะเนาะ ก็คงไม่มีอะไรมากนอกจากขนมนะคะ ก็เลยซื้อน้ำซื้อนม ซื้อขนมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ของว่างอีกนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะคะ ให้ที่ให้มาขอให้ได้มากกว่า100เท่าพันเท่านะคะ แล้วก็ร่ำรวยตลอดไป ขอให้เฮงปังยกกลุ่มกันทุกๆวัน 3 ตัวแตกตลอดนะคะ
พลังแห่งรักผลักใจให้เราฮึดสู้
ตอนนี้นะคะก็กำลังจะมาถึงโรงเรียนบ้านกะเลงเวกนะคะ เด็กชายแดนเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณป้าๆน้าอานะคะ สมาชิกในกลุ่ม ThaibanTV นะคะ ที่ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ มาให้กำลังใจเด็กๆนะคะ กักตัวตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ อ๋อนี่ไงเด็กๆนะคะ เด็กๆ
ออนไลน์
ออนไลน์ 100%
ได้อันนี้ก็เขาก็เอากลับบ้านเรียบร้อย
นั่นแหละแล้วคราวนี้ครั้งแรกหนูว่าจะทำนู่นนี่มาให้ โอ๊ยไม่เอาดีกว่าเพราะไม่ทันก็เลยซื้อไข่
มันไม่ทันเลย จ้ะ
มาเดี๋ยวให้แบ่งกันใส่ถุงไป ยกอุ้ยอย่าบอกว่าหวยวันนี้นะ221
ไม่อื้อ
ดีใจแน่เลย
เอาไปคือเห็นเขาว่าไปกักตัวที่บ้านต่อก็เลยแบบ
ใช่ มันต้องเขาก็ต้องกักให้
อ๋อตัวนี้ไม่เดียวแล้ว มาเดี๋ยวไปมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ThaibanTV กับแอดมินหญิงนะคะ มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็อยู่ที่โรงเรียนบ้านกะเลงเวกนะคะ พอดีว่าคุณครูติดโควิดนะคะ ก็เลยต้องกักตัวเด็กๆนะคะ ประมาณ 17 คนนะคะ 17 คน คุณครูเขาก็ดูแลแล้วก็มีชาวบ้าน มาทำอาหารของว่างให้เด็กๆนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุด้วย ก็ผู้ที่บอกบุญมาก็คือคุณพี่นิวัฒน์นะคะ ก็เป็นรุ่นพี่ของแอดมินเองที่ชวนกันมาก็เลยบอกในกลุ่มของ ThaibanTV สมาชิกนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ที่ร่วมกันสมทบให้เด็กๆนะคะ ก็พอดีเด็กๆโชคดีนะคะ ว่าผลเป็นลบ วันนี้เราก็เลย แพ็คของมาให้เด็กๆนะคะ ขนมนมน้ำแล้วก็ไข่ เพื่อที่จะไปกักตัวที่บ้านต่อปะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาเด็กๆกันนะคะปะพี่ยก
ไป
สนุกไหมอยู่โรงเรียน
สนุกไหม
ทำยังไงก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ โอ้ตื่นนี้
เข้าเจ้าภู
เจ้าเธอโอ้แสดงว่าลูกหญิงก็เท่ากับลูกพี่นี่
เดี๋ยว ไหน
พี่
อันนี้ลูกพี่เหรอ
เขียวไง คนเล็ก
อ๋อแล้วแม่โดนกักตัวเลย
ก็ทั้งลูกทั้งแม่
อ๋อสรุปแล้วทั้งแม่ทั้งลูก
ใช่ ที่ทั้งผู้ปกครองทั้ง
ตอนนี้กี่คน นับทีละคนยกมือขึ้นหนึ่ง
17 ค่ะ น้อง
น้องเหนือตั้ง
สอง
เหนือนับหนึ่งอย่างนี้
นับ
น้องเหนือ
น้องปอมก็สอง
หนึ่ง หนึ่งทดสอบก่อน
สอบ
เดี๋ยว
3
4 5 7 13 14 15 ไม่มีใครหนีนะคะ
โอ้ตรงเป๊ะเลย
ไม่มีใครหนี
ไม่มีครบ
<laughs> ไม่มีใครหนีวันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ หลายๆท่านเดี๋ยวเอาไข่นะพี่ใส่ไข่
คนละเช้าจะบอกว่ารอก่อน
โอ้บอกว่ากลับบ้านดีใจเลย
เอาว่าสจก็จะมาด้วยกันเลยก็ รอ
เดี๋ยวรอไม่เป็นไรวันนี้น่าจะมีผู้ใหญ่มาไม่ทันนะ น่าจะหลาย
แต่เมื่อกี้แกโทร
บอกว่ามาพักแรมนะ
เอามาเข้าค่ายที่ว่าเป็นลูกเสือแล้วกัน
ไม่ได้มากักตัว เข้าค่าย
ก็พี่นิวัฒน์คุยนิดนึง <laughs> ผู้บอกบุญมา
บอกบุญ ก็วันนี้ก็เราก็กลับมาคนครับ
ครูช่วยใส่มา ช่วยใส่ เอามาใส่
ก็วันนี้ก็ดีใจเนาะที่ได้
นี่กระดาษรองเนาะจะแตกไหม
ใส่ในนี้เลยได้ไหม
FC ของ ThaibanTV
เขารอง
ครับนำสิ่งของมาให้กับเด็กๆที่
ไม่มีกระดาษ
อ๋อกระดาษรอง
กักตัวอยู่ที่โรงเรียนครับวันนี้ก็ผลเป็นลบก็จะได้กลับบ้านแล้วก็ได้ไปพักที่บ้านต่อวันนี้ ดีใจไหมดีครับ
มีลูกคุณครูด้วย
ครับน้องเหนือตอนนี้
น้องเหนือเหรอ
น้องเหนือ
ป.4
เอ๊ะหรืออยากอยู่กับครูอีก
หรือจะอยู่ต่อ อีกไหม
ไม่
เขาบอกไม่อยู่ต่อแล้ว
กับวันแพ้พ่ายเผลอมองออกไปไกลแสนไกล ลืมคิดถึงคนไกลตัวจมอยู่กับเงามืดสลัว หวาดกลัวไร้แรงสู้ต่อ จะทำอย่างไรเมื่อใจมันท้อ หมดแรงต้านทาน โอ้โห ความฝันหล่นหายเมื่อไปไม่ถึง ไรซึ่งพลังปล่อยใจลอยคว้างกับความผิดหวัง เสียจนขาดความมั่นใจคิดโทษตัวเองว่าไม่เอาไหน ลืมคนที่คอยอยู่หลัง ที่ยังรักเรา ดวงตาเธอที่เปล่งประกายฉุดใจให้ฉันศรัทธาปลุกใจที่ลา ให้ลุกสู้ได้อีกครั้ง พลังแห่งรักผลักใจให้เราฮึดสู้ เพราะว่าได้รู้วันนี้เรายังเหลือใคร คนที่คอยส่งยิ้มมาคนที่ใช้มือโอบไหล ไม่ต้องมีคำพูดใดแต่รู้สึกดี ดวงตาเธอที่เปล่งประกายฉุดใจให้ฉัน
นะคะ เด็กๆก็จะต้องไปกักตัวที่บ้านนะคะ ทำอะไรไม่ทันก็ไข่วันละฟองนะคะบำรุงสุขภาพ
ไข่ยังเดียว
น่าจะได้เป็นไข่ต้ม เด็กๆดีใจเปล่า มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ดีใจ ดีใจได้กลับบ้าน
มาให้กำลังใจเด็กๆที่เข้าค่ายในรอบนี้ มีขนมมีนมนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปกักตัวประมาณกี่วัน ไปกักอีก4 วันเหรอ อีก4 วันใช่ไหมคะ ก็พอดีแหละ ได้ขนมได้ไข่ไปไว้ที่บ้าน ยังไงก็สู้ๆนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนิดนึงค่ะ ขอบคุณครับหน่อยดังๆ ไป ไข่เอาไข่มาให้เด็กหนึ่ง
อ่ะพี่เหนือได้เดินมานี่ด้วยก็ได้ลูกนี่
ไปเอาไข่ทางโน้น
เออมาเอาไข่กัน
อ่ะพี่เหนือเดินเอาไข่แล้วก็
ถือดีๆนะลูกสอง
นั่งมาลุกมาครับ
นะ มาตามแถวบ่
ถือใส่อย่างนี้นะลูกถือให้อย่างนี้นะ
เอาไปด้วย
มาลูกอ่ะเดินมาเรื่อยๆครับ แล้วก็นั่งรอที่เดิมวางดีๆนะลูกไข่
ครับ
ดีๆพี่เบ้นนะมันจะแตก
ครับเก่งมาก
เบิร์ด
ช้าๆ
ล้วงเลยลูก
ปั้นครับปั้นถือดีๆนะ
รับไข่ด้วยเด้อ
เราจะไม่ห่วงใคร
มาซีมา
มาเลยค่ะ
อ่ะผู้หญิงลุกค่ะ
ล้วง
ค่ะ
เดินดีๆเดี๋ยวชนกันค่ะไปลุกสิคะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ตรวจเสร็จวิ่งมา
ค่ะ
หัวโนเลย วางดีๆนะลูกไข่นะวางเบา
โอ้ยอันนี้เล็กสุด เล็กสุด
ๆเอาค่อยท
เฟิร์นหนูเฟิร์นให้คุณแม่คุณครูเมื่อกี้
คุณครูล่ะ
คุณครูคนเนี้ย
อ๋อ
คุณแม่ไข่มาน้องทุกวัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยขอบคุณค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างพี่ มีความรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยคือเราไม่ใช่คลัสเตอร์ใหญ่กลางคืนนี่5 ทุ่ม 6 ทุ่มรอฟังผลอย่างเดียวเลย พอผลออกมาก็
แล้วคุณครูที่ติดนี่คือเป็นครูประจำชั้นเหรอคะ
ค่ะเป็นครูประจำชั้นของเด็ก คือเขาเพราะเราสอนเป็นประจำชั้นเนาะเขาจะอยู่กับคลุกคลีกับเด็กเนี่ยเราก็เลยต้องมากัก
ก็เลยกักแต่
ใช่กักแต่ป .4 มีห้องเดียว
ป .4 ทับอะไรคะเนี่ย อ๋อป .4 มีห้องเดียว
มีห้องประจำเพราะว่าเด็กเราเนาะก็จะมีห้องประมาณละ70 20 คนอะไรอย่างนี้ก็ห้องเดียวได้
อ๋อก็เรียน ก็เลยต้องกักตัวอยู่ห้องเดียว
กักตัวอยู่ห้องเดียวเสี่ยงสุด ลูก ผู้ช่วยสังวาน แต่แกแบบนั่งค่ะ แต่อันนี้แกคนสวยนี่
เขาทำตา
สวัสดีครับคนเก่งเป็นยังไงบ้างนอนโรงเรียนรู้สึกยังไงบ้างครับ สนุก อยากอยู่อีกไหมอยากอยู่อีกไหม
ดังๆเลยพี่ป๋อม
ไม่อยากอยู่ คุณครูบอกว่าจะให้นอนอีก1 อาทิตย์ สังเกตหน้าตา สังเกตหน้าตาคุณครูบอกว่าจะให้อยู่อีก1 อาทิตย์นะคะตอนนี้ผู้ปกครองมารับหรือยังคะ อ๋อมาบ้างแล้วเห็นบอกว่ามีเขามาตำส้มตำให้กินเนาะ น้องอะไรนะคะ น้องสินะคะน้องสิ โอ้โห ตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะเท่าลูกชายเลยนะคะมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ผลออกมาเป็นลบ
ดีใจไหม
เป็นยังไงลูก
หนูจะได้กลับบ้าน
หนูไม่ได้เป็นโควิดแล้วแบบเย่เลยไหม <laughs> น้องอายนะคะน้องอายก็ ดีใจกับเด็กๆนะคะที่ผลออกมาเป็นลบเดี๋ยวเด็กๆก็จะต้องไปกักตัวที่บ้านต่อนะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยงวดนี้4นะคะไปหาอีกตัวเอาเองนะคะได้มาแล้ว1ตัวคือ4นะคะป.4 ยกชั้นเลยนะคะ17คน417ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณผู้บอกบุญพี่นิวัฒน์นะคะ
ครับก็ฝากอีกนิดนึงก็โรงเรียนตรงนี้เป็นโรงเรียนชายขอบเนาะก็วัสดุ ที่ใช้เรียนนะครับอย่างพวกวัสดุดนตรีพวกวัสดุกีฬาก็
อ๋ออย่าบอกว่าโรงเรียนนี่เหรอที่เราจะมาช่วยมามอบไอ้เครื่องดนตรีคนละโรงเรียน
ยังต้องการครับ ครับ ไม่ไอมีอีกโรงเรียนหนึ่งไอโรงเรียนนี้ก็ยังบอกบุญไปต่อครับโรงเรียนก็ยังรับครับตอนนี้ว่า
อ๋อคนละโรงเรียน อ๋อ อ๋อค่ะ
วัสดุพวกวัสดุดนตรีเนาะครูทางวัสดุกีฬาก็ยังขาดแคลนอยู่เพราะว่าเป็นโรงเรียนที่ติดชายขอบก็จากตรงนี้ไป ประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่กี่กิโลเองครับประมาณ 2-3 กิโลก็ข้ามชายแดน
อันนี้คือชายแดนจริงๆ
ชายแดนใช่จริงๆเลยครับตรงนี้
ข้ามไปนี่เขมรเลย
ครับ
ดวงตาเธอที่เปล่งประกายฉุดใจให้
ใช่ครับ
อ๋อ
ที่ตั้งของโรงเรียนก็เป็นสมรภูมิเดิมเลยตรงนี้ ก็ครับ ก็พูดง่ายๆก็เป็นหมู่บ้านที่แตกแล้วก็มารวมตัวกันใหม่ตรงนี้ครับ
อ๋อประมาณกี่หลังคาพี่ที่นี่
ครับ ก็เดี๋ยว นายบกที่อนุสรณ์เมื่อกี้แกต้นกำเนิดหมู่บ้านแกน่าจะรู้จักดีตรงนี้ใช่ครับ
อ๋อ ใน
พี่อนุสรณ์นี่แกจะรู้ประวัติดั้งเดิมเลย
โอ้มีแจกด้วยนะคะ
แกเป็นสมาชิก
อ๋อ ทุ่มเทเพื่อศิษย์เป็นหน้าที่ของครูนะคะขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะ
ครับผมครับ ครับ
ที่อยู่กับเด็กๆนะคะ
อ่ะเล่าประวัติของหมู่บ้านนิด
อ๋อ
สวัสดีค่
นึงตอนนี้
ครับสวัสดีครับ
ะ ก็ขอทราบประวัติขอบชายแดนที่นี่นิดนึงนะคะ
ครับก็
ว่า
ขออนุญาตเล่าพอสังเขปนะครับว่า เดิมทีบ้านกะเลงเวก เป็นหมู่บ้านอพยพ มาจากบ้านตะตุมเก่าบ้านตะตุมตำบลตะตุม เมื่อปีประมาณ 2520 21 นะครับก็เกิดสงคราม แล้วก็อพยพไปอยู่บ้านลันเต้ แล้วมาตั้งรกรากอยู่ตรงนี้ครับทางรัฐบาลจัดตั้งให้ปี 29แล้วมีการจัดสรรที่ดินทำกินให้ ครอบครัวละ 14 ไร่ พร้อมทั้งสร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัยให้ ตอนแรกมีประมาณ 100 ครัวเรือน ปัจจุบันนี้ครับประมาณ 180 ครัวเรือนแล้วครับ ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ขยายตัวเร็วขึ้นนะครับ ก็ประวัติความเป็นมาอยู่ในชุมชนตรงนี้ครับประมาณ 30 กว่าปี 30 ปี แต่ตั้งแต่ปี 29 เป็นต้นมา
อ๋อ
ประมาณ 30 ปี
สมัยที่รบนี้ทันไหมคะเนี่ย
ท่านครับท่าน
ท่านครับ
<laughs> ทันอยู่ใช่ไหมคะ เคยหลบระเบิดอยู่ใช่
ก็
ครับ
ไหมคะ
ในช่วงนั้นผมก็ยัง อายุประมาณ 7 ขวบเขาป .1 พอดีเรียนอยู่โรงเรียนบ้านตะตุ่ม
อ๋อ ค่ะ
หมู่บ้านเดิมจะอยู่ที่นู่นบนเขา
บ้านเดิมอยู่บ้านตะตุ่ม
อ๋อ
ใช่ครับ
หมู่บ้านเดิมอยู่บนเขา
ใช่ครับ
ทีนี้ผมก็เรียน 3 โรงเรียนนะป.1 3 โรงเรียน
อ๋อ
ไปเรียนบ้านอาโคนไปอยู่บ้านหนองหลวง
อันนี้ ความรู้สึกในการหนีระเบิดรู้สึกยังไงบ้างสมัยนั้นตอนที่เราเป็นเด็ก
ก็สมัยนั้น ถ้าเราอยู่ในสภาพเด็กๆมันก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกครับก็
เนาะ
เอาตัวรอดอย่างเดียว
<laughs> สมัยปองบอกว่าโดดลงหลุม
นั่นแหละครับ
หมอตานี่ทั้งนั้นแหละลงหลุมทั้งหมด
คือการหนีปืนเล็กกับหนีปืนใหญ่ไม่เหมือนกัน
อ๋อไม่เหมือนกันเหรอคะ
แต่ตอนเด็กมันหนีปืนเล็กอันนี้หนี มันไปชิดตัวนะ
อ๋อ คอมมิวนิสต์อะไรอีกเนาะสมัยนั้นเนาะ
หลังจากเหตุการณ์สงบเนาะสงครามสงบก็
มันเป็นช่วงที่เขมรสามฝ่าย เป็นสามฝ่ายทะเลาะกันยิงกันเนี่ยทีนี้พวกเราได้รับผลกระทบไปด้วย
อ๋อ อ๋อ
ก็ชุมชนกะเลงเวกชุมชนบ้านตะตุมเก่านะตายเยอะตายเยอะครับก็เลยทางราชการก็เลยย้ายให้พวกเรามาอยู่ที่นี่
อ๋อค่ะ
ไม่ได้ไปอยู่บ้านเก่าบ้านเก่าการางไปแล้วครับ
อ๋อ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแอดมินนะคะก็ได้นำสิ่งของนะคะขนมไข่ให้เด็กๆเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะไปกักตัวต่อที่บ้านนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณครูนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ได้เข้ามาดูแลเด็กๆก็ส่งกำลังใจให้คุณครูต่อไปโรงเรียนปิดกี่วันคะเนี่ย
อีกอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อ๋อปิดอีกประมาณ1อาทิตย์ยังไงก็สู้ๆนะคะ
ค่ะ
หวังว่าเราจะไม่เจอกันในเรื่องโควิดอีกนะรอบต่อไป
ใช่เราไม่
เดี๋ยวเราจะเจอกัน
จะเรื่องอื่น
กับ
เรื่อง
อะไรเงี้
เรื่องอื่นครับ
อื่นโอเค
ยจะเรื่องอื่นเราจะไม่พบกันใน
ครับ ครับ
เรื่องของโควิดอีกแล้วนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ
เพราะว่าตรงนี้เป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
ค่ะ
อยู่ชายขอบเนาะยังขาดแคลนอะไรหลายๆอย่าง
หลายอย่างค่ะ
ก็คือจุดตรงนี้นะคะท่านผู้ชมก็เป็นชายแดนจริงๆอีกแค่ไม่กี่กิโลใช่ไหม
ครับ กิโลประมาณ 2-3 กิโล
2-3 กิโลนะคะเราอยู่ชายแดนจริงๆค่ะท่านใดนะคะมีความประสงค์ที่จะช่วยเหลือทางโรงเรียนนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่โรงเรียน
บ้านกะเลงเวกทับทิมสยามค่ะ
ค่ะก็ไม่ว่าจะเป็น เรื่องกีฬานะคะอุปกรณ์การเรียนหรืออะไรนะคะหรือว่าเครื่องดนตรีนะคะก็สามารถสนับสนุนเด็กๆได้นะคะ วันนี้แอดมินขอตัวไปก่อนขอให้ทุกท่านร่ำรวยและเฮงกันตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับพร้อมกันลูกพร้อมกัน ดัง
ขอบคุณค่ะ ขอให้ปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยแล้ว
เรียนหัวแตกด้วย
<laughs> ก็ดีใจไงได้พักแรมหัวแตกเลย
เห็นใครว่าทำขนมจีนมาให้
อ๋อได้ทานแล้วค่ะ
ค่ะยินดีมากๆค่ะผู้ปกครองเหรอคะ
จ้า
รู้สึกยังไงบ้างเด็กๆปลอดภัย
ดีใจมากเลย
ดีใจนะคะ <laughs> แล้วทางครอบครัวได้กักตัวด้วยไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่
อ๋อก็คือไข้เด็กใช่ไหมคะ นี่ก็มารับลูกๆนะคะ <laughs>
ไปเพียงปรับ
ตอนแรกนี่ใจหายมาคะแวบหนึ่ง
ใจหายนอนไม่หลับเลย นอนไม่หลับเลย รอแต่ฟังผลอย่างเดียว
เข้าใจเลยจุดเนี้ยเข้าใจเลยเพราะว่าพ่อของแอดมินติดโควิดร้องไห้ทั้งวันเลยพอรู้ว่าพ่อติดโควิดเรามานึกถึงเอ้าเด็กๆไม่รู้จะเป็นยังไงก็เลยมาให้กำลังใจวันนี้สู้ๆกันต่อไปนะคะขอตัวค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ยังรักเรา ดวงตาเธอที่เปล่งประกายฉุดใจให้ฉันศรัทธาปลุกใจที่ลา ให้ลุกสู้ได้อีกครั้ง พลังแห่งรักผลักใจให้เราฮึดสู้ เพราะว่าได้รู้วันนี้เรายังเหลือใคร คนที่คอยส่งยิ้มมาคนที่ใช้มือโอบไหล่ ไม่ต้องมีคำพูดใดแต่รู้สึกดี